โอ้ย โอ้ โคตรเชี่ยเลย
ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
อยู่ไหนวะ
โอ้ ใต้ตีนผม
โดนโดนโดนกำลังสีโดนโดนสองเม็ด โดนเจ็บโดนเจ็บ เฮียธนูชาร์จนี่ไงคนที่ยิงใครที่ใครที่โดนยิงอะ
อุ้ย เหลืออีกนัดเดียวมันตายแล้ว
มันไม่มันไม่ตายมันไม่ตาย ตายตายตาย
เดอะเซมิอะ
อืมเร็วเหมือนกันนะ
เซมิไปไหนละ
เซมิตายเซมิตาย
ขออนุญาตเก็บให้นะ
แล้วมีตัวอะไรอีกมีกำลังสีตัวหนึ่งตัวเต็มตัวหนึ่งแล้วก็เซมิตัวหนึ่งมีสามตัว หมดปะ
What?
หุ้ยได้ล็อกเก็ตกับซีโฟ
สวย
กลับบ้านแล้วกู โอ้โดน เอ็ม สอง แล้วยิง โอ้ยชิบหายสมชายตาย พี่กำลังไปหาสมชายตัวใหม่ โอ้โห โอ้ยเกือบตาย วิ่งสุดชีวิต มันยิงสมชายตายวะ ไอ้พวกนี้จะยิงจะยิงม้าก่อนคนเว้ย
ค่อย
อือฮึ
เราได้แล้วเราได้ลูกแม่แม่ไม่เคยเล่นแบบนี้ละสิ
ค่อย ค่อยๆใจเย็น อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ที่ต้องการให้เข้าไปใกล้ๆเพื่อที่ที่จะได้สเปรย์
พี่ปันแบ่งโลเกตไปยังอะ
ซ้ายหน่อยเจ
พี่ปัน
หยุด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 
โลเกตใส่ไหนวะ
ที่เห็นตัวหนึ่งเห็นเห็นตัวหนึ่งอยู่บนปั้นจั่นว่ะที่เห็นตัวหนึ่งอยู่บน
ใส่ข้างหน้า นั่งนั่งนั่งระหว่างกลางนั่งระหว่างกลาง
เฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงโดนยิง
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ หลบไว้นะหลบไว้นะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้คุณ
หลบอยู่หลบใต้น้ำอยู่หลบใต้น้ำอยู่
น้ำมันใส่นั่งระหว่างกลางที่ขับอ่ะพี่ต้องเราต้องนั่งไปก่อนเราต้องเล็งดีๆแล้วนั่ง
ตายเหี้ย
พี่ปันตายเหรอ
ล้มตัวหนึ่ง
เออ
พี่ปันตายวะพี่
อย่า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 เพิ่งขยับ นะ
ล้มพี่ปันล้มนี่ใช่ไหม
ล้ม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 
ชิบหายแล้วพี่ไงดีเราอะ
โตไปชุบได้นะเดี๋ยวไปชุบให้ไหม
พี่โตยังไงพี่
อย่าเลยจะตายแล้วแหละ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันหลบมันหลบพี่เว้ย นั่งนะ จังหวะนี้คือมันหลบหมดเลยเว้ยมันหลบหมดเลย
จมน้ำตายละ
ไม่เป็นไรเราอยู่แบบเนี้ยถ้ามันต้องรอเช้าไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้
จอดจอดจอดประมาณนี้แหละเจห้ามขยับเรือเลยนะ
อืม
ให้โฟไปเล่นด้านล่างให้ไหมแบบไปแอบอยู่อะไรเงี้ย
โฟโฟไปอ่ะมันรู้แน่เมื่อกี้ไอ้ปุนน่าจะจ่อมเจ็บแหละมันเลยมันก้มยิง
ไม่ได้ยินเสียงขึ้นเรือ
อ่ะ
อืมใช่ได้ยินเสียงยิงกูเลย
กรึกกรึกใช่ไหมมันจะดังกรึกกรึก
เฮ้ย มันมีอีกวิธีหนึ่งพี่คือว่ายน้ำแบบไม่มีเสียงกูทำเป็นไม่ต้องกดชิปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้กดชิปอยู่แล้ว
ไม่
เอาไงอะ
แต่ว่า
คุณ
อันนี้ไง มันได้ยินเสียงตอนขึ้นเรือดังตอกตอกตอกเวลาเคลื่อนย้ายอ่ะ
เดี๋ยวผมรีบขึ้นให้เอาไหมล่ะ เดี๋ยวแบ่งน้ำมันก่อนแป๊บนึง
ไม่แบบทำไงก็ได้อย่าทิ้งเรือไว้ให้มันเลยอ่ะเข้าใจป่ะ เออโฟอยู่อีก
พี่พี่ได้ยินเสียงปะพี่ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเสียง ได้ยิน
ตอนนี้ได้ยินปะ
ไปขวาพี่โตขวาตรงเคนนะเห็นป่ะ หัวพุดพุดโผล่อะ
พี่ได้ยินเสียงว่าตอนเนี้ยโฟว่ายน้ำอยู่
ได้ยิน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 มันต้องดำมันต้องดำถึงจะไม่ได้ยินอ่ะแต่ว่าระวัง ขาดอากาศหายใจตรงตัวกลางก็มีเห็นป่ะ
งั้นเดี๋ยวโฟว่ายไปก่อน พอถึงใกล้ๆเดี๋ยวดำพี่ยิงดิสเปรย์เลยน่ะตัวมันยืน
ตรงไหนวะ
บนบนสุดบนสุดบนสุดตรงตรงกลางเลยอ่ะมันจะมีตรงหม้อน้ำอยู่อ่ะเห็นป่ะ
อาเจ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ตาย
ล้ม
ตาย
มีอีกมีอีกมีอีก แต่ไม่รู้ตรงไหนแล้วตอนนี้ตอนแรกมันอยู่ตรงเคน
โฟดำมันจะถึงละ
เหลือสี่นะเอ้ยเหลือสามนะเหลือสาม
เมื่อกี้ถ้ากูได้ปั๊มยากูรอดอยู่นะไอ้เหี้ยเลือดตกตาย
ขึ้นถ้ามันขึ้นมามันก็ยิงพี่อีกอ่ะ
ไม่เลือดมันตกตาย
อยู่บนเรือกลางเรือเลยถ้าจำไม่ผิด
พี่ล็อกไว้ให้ผมหน่อยนะผมจะรีบขึ้นเรือแล้วผมไปเลยนะ
อืม
ให้ผมเก็บศพพี่เขาไหม
เก็บได้ด้วยเหรอ
ถ้ามันไม่มีอะไรไม่ต้อง
มีอะไรไหมอะพี่ปัน
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรือมาเรียบร้อย
มีดิ
ถอยมาแล้วถอยหลังมาแล้ว
มี เอ็ม พี ห้า
อืม
กับยาปักสองอัน
มีคนว่ายน้ำมาหาผมมีคนว่ายน้ำมาผมได้ยิน ผมได้ยิน
เสียงเรือเปล่า
เสียงเสียงคนว่ายน้ำ แป๊บนึง รอก่อนใครใครขึ้นเรือกูมานะกูยิงเลย ไม่ได้เอาไฟฉายมาอีกกู แป๊บนึงนะผมไม่อยากเนาะ มันมีเรืออีกลำหนึ่งผมเอาไว้ไหนวะเนี่ย
จะได้เสียงนี้
กลัวมันจะขึ้นเรืออีกลำหนึ่ง
พี่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันว่ายอยู่หรืออะไรเงี้ย
เราก็จะได้ยินเสียงเพราะคนว่ายมันดำน้ำนานไม่ได้
ถ้าเกิดมันว่ายออกไปฝั่งนู้นนะไม่แน่นะมันอาจจะรอดได้
หนาวชิบหายแล้ว บอกแค่นั้นแหละ
เองอยู่ฝั่งนี้ไว้นะ
โอ้โหพี่ ของแม่งโคตรเยอะเลย
ตายปะมีตายปะ
มีนี่ผมเก็บซากบางตัวอยู่
เพราะพี่ยิงตายไปเว้ยมันมีตัวที่พี่ยิง
ตอนนี้ตายอยู่ข้างล่าง
โตดักซ้าย ออกออกทางนั้นนะเดี๋ยวกูดัก
เดี๋ยวซ้ายพี่ซ้ายพี่อ่ะซ้ายพี่ ตรงมาก่อนตรงมาก่อนยังตรงมาก่อน
อืม
ตรงมาก่อนเออนั่นแหละพี่เสียบเลยเนี่ยอันนี้เสียบเลยตรงมาอีก อีกอีกเห็นยังอีก อยู่ขวามือพี่ละ เห็นยังเห็นยัง เห็นยัง ตรงไม่ตรงไม่อีกตรงไม่อีกเออโฟ
ไหนวะ
พอเห็นแล้ว
โฟทับโฟทับแล้วโฟทับหนึ่งศพ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
หน้าหน้าโฟหนึ่งกระเป๋า ตรงกระเป๋าพี่
เห็นยังเห็นยังพี่
พี่พี่โตเห็นกระเป๋ายังเออ
ไล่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 
แล้วก็จะมีศพตรงโฟหนึ่งคนนะ
โอเค
ศพคนน่ะเห็น
โอ้ซีโฟ
อือหือ
ทอมสัน
หวานเลยมึง
ทอมสัน
สองตัวข้างบนน่ะตายไปแล้วเจข้างบนมีศพสองศพ
เคลียร์
ตรง
น่าจะอยู่
แล้วใช่ไหม
ที่พี่ยิงตรงแท้งอ่ะตัวหนึ่ง
ในในนี้อ่ะใน harbor harbor ตัวหนึ่งได้ยินเสียงตีน harbor ตัวหนึ่ง
พี่พี่ปันต้องดูแลตัวเองวะพี่อันนี้อะไรจริงๆนะ
มันรอ
ของในตัวผมกับไอ้น้องนี่กับพี่โตนี่น่าจะอิ่มอ่ะ
เออเออไปไปเลยไปเลยไปเลยอย่ามา
ในในในตัวเรียบร้อยเลยใช่ไหม
มาซากูไอ้เหี้ยไปแล้วไป
เจ
ฮะ
ข้างบนยอดเป็นไงบ้าง
กำลังดูศพอยู่ โอ้โหแม่งเอ้ยผู้ส่งยาเสพติดรายใหญ่หรือไงเนี่ยยาเต็มเลยกระสุนเต็มเลยพี่
อืม
<laughs> โอ้โหกูจะทิ้งอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวโฟขึ้นไปเก็บให้เดี๋ยวโฟขึ้นไปเก็บให้
ไม่
ใส่หน้าเรือไว้ก่อน
ใส่หน้าเรือไว้ก่อน โอ้โหกินเห็ดให้หมดก่อนแล้วกัน
ทั้งหมดมันต้องมีสี่ตัวนะ
ตัวนึง
เต็มเลยแต่
ดักคน ถ้าดักคนได้จะชนะ
มันเปิดกล่องนะเวลายังเพราะเรื่อยๆด้วยมันพกเลื่อยมาขึ้นออยหรือมันเพิ่งได้วะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว น่าจะพึ่งได้พี่
คงไม่มีใครบ้าพกเลื่อยขึ้นออยหรอกมั้ง
โดดน้ำเป็นไงหนาวตาย <laughs> ว่าแล้ว
อืมอ้อยไม่ล่องแรงเลยเหรอ
โอ้จะเหลืออะไรอะพี่ โอ้แม่งถ้าเกิดติดน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ติดหนาวสักลบห้าแค่นั้นลงไปในน้ำแป๊บเดียวแค่นั้นแหละลบห้าสิบหกสิบ แรงยิ่งกว่าลังสีบนเรืออีกมั้ง
ตอนแรกพี่สเปรย์ตัวแรกที่คิดว่าแม่งไม่ตายเลยแต่มันตกเลือดตายมั้งเพราะพี่เช็คเลือดมันเลือดมันเหลือสามเอง
พี่ปันกลับบ้านเลยพี่
พอพวกมึงอยู่กับของตกเยอะ
โอเค
ขึ้นฝั่งนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเรือไม่น่าจะผ่านช่องแคบมะละกาได้มั้งเนี่ยลองเร่งไปดิวืบไปดิวืบ
ทะลุมิติอะ
เออทะลุมิติ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอตี้มันมาดัก
เธอไม่เคยทักไปฉันไม่เคย มา ไปคุมบนบ้านดีกว่าผมคบบนบ้านดีไหม อยู่บนบ้านมันแล้วดูยิงดูง่ายกว่าเยอะ
อืม ใครคมคมก็คุมไป พี่เข้าข้างหน้า
ไอ้น่ะ
มันเปิดประตูมันเปิดประตู
เฮ้ย อ่ามีคนเว้ย อ่างงดิ
ลงข้างบนนะดักไว้
ดักอยู่ดักอยู่
ลองค่าการแถบนะยืนตรงๆงั้นนะ
ลำบากแล้วไงครับ
ล็อกไว้
พี่มาล็อกตรงนี้ได้ไหม
ได้
พี่เล่นทำสารนะระยะใกล้มันง่ายกว่า พอเรามองไกลๆให้เดี๋ยวยิงไกลๆห่างๆให้อยู่ ปรองปองแปงปรองปองแปง ชื่ออะไร ใช่ที่ปากดีอะ
มันปิดตู ขอปั๊มยาก่อน
พี่คุณพี่ดู
ล็อกไว้คุณล็อกไว้
ไกลๆ ไกลๆให้ผมด้วยนะผมรู้สึกกลัวๆหรือว่าพี่เขาล็อกข้างล่างอยู่
ล็อกข้างล่างอยู่ คุณระวังคุณอย่าเข้าใกล้มาก
กูหัวขานะอ่า
เหมือนผมมองไม่ทั่วนะ เจ เค มันป่ามันเยอะนะ
อืมเข้าใจ พยายามดูอยู่
เออ
คุณล็อกประตูตรงนั้นไว้ให้กู
อ่าล็อกอยู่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 ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมาประตูนี้นะระวัง
มันกำลังจะมาประตูหลังกูเว้ย
เออนั่นแหละค้างเออเกือบเกือบ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ตรงไหน
โปเห็นแล้วโปเห็นแล้วโปเห็นแล้วขี่ม้ามาทางร้อยสี่สิบ
เซมิเซมิ
มันมองไม่เห็นนะ ล้มหนึ่ง เห็นมัน ตายตายตาย มันเป็นเงาเงาอ่ะ เงาเล็กๆเลย มองไม่ค่อยจะเห็นเด้อ ถ้ามองเห็นช่วยยิงได้ อ๋อมันปิดประตูอีกแล้ว มันปิดครบยังเนี่ย
ไม่รู้
มันปิด ไม่มีใครดูอยู่อะข้างใน
เจไปไหนไม่รู้
ผมมาคบข้างนอกให้อะ เดี๋ยวพี่โตจะไปเอาของอีกอะ
หมดละถ้างั้นถ้างั้นก็แย่แล้ว งั้นมาส่งที่เลย งั้นมานี่งั้นมาส่งเลย หาคนมาส่งกูคนนึง ถ้างั้นแย่เลยถ้าระเบิดอย่างนี้มันไม่ work เลย
ระวังนะพี่ ดูรอบๆเลย
มาแล้วพี่ต่อ ขอไฟฉายด้วยนะ
Shut up Shut up
กูจะเอาไปฉายที่ไหนมาให้มึงวะ เจ
Wait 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 wait
ตอนพี่ถามหาก็แม่นี้
พี่บึ้มอะไรอ่ะ พี่บึ้มเหล็กไฮเหรอ
ใช่พี่จะเข้าไปละ รอนะรอนะ ดูดิ มีคนเช็คไหม
ของเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมส่งเอง
โอเค เองส่งนะ เดี๋ยวคุ้มกับพี่ปันด้วยไอ้คุ้มกับนี่มันระเบิดแปะไก่พี่
ปิดไฟปิดไฟ ไปเก็บศพไอ้สองตัวนั้นยังอะที่ตายนอกบ้านนะที่มันมาเสือกอะ
ทุบเตียงมันยังครับพี่
ยังไม่ได้ห้องบิวเลย
ยังครับเหลือเตียงหนึ่งเหลือเตียงหนึ่งเตียงหนึ่ง
พี่พี่ปันเห็นทอมสันผมไหม
ไม่เห็น อยู่กับไอ้ตอมั้ง เอาทำสันก็ไปไป
พี่เอาอยู่ไหน
ทำมาจากศพมันนั่นแหละ
พี่โต
หืม
ไอเซิร์ฟนั้นพี่ฝึกโปรจริงๆว่ะ
อะไรเหรอ
ไอเซิร์ฟที่มันโดนหลอยบ่อยๆอะ
ทำไม
พี่รู้ว่าตอนจากตอนแรกๆที่โฟโดนหลอยบ่อยๆไอ ในเซิร์ฟนั้นอ่ะโฟไปฝึกจนแบบ คือแม่งหลอยปุ๊บโฟหันสวนได้อะในเซิร์ฟนั้นอ่ะ
เจได้ยินเสียงใครอยู่ข้างบนปะ
มัน มันฝึกเมาส์
พี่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 
เออแม่งฝึกแต่มาเล่นเซิร์ฟจริงยังไม่ขอยังไม่รู้อ่ะ ก็ยังโดนหลอยอยู่ดีอ่ะเจอพวกลูกซองมาอัดใกล้ๆไม่ทัน
เหลือตรงไหนบ้างตอนนี้เช็ค
ข้างบน
อาการล่าสุดนี่
เหลือข้างบนเหรอ
ข้างบนนี่เป็นอะไรหินไม้เหล็ก
เออดูก่อน
เป็นเหล็กไฮ
เป็นเหล็กไฮ
ไม่ข้างบนมันไม่ใช่อันนั้นเพดานมันต้องเป็นเหล็กไฮอยู่แล้วหมายถึงทางทางที่จะไป
ขี้เกียจเรียกละ
นี่แค่ติดประตู
ขึ้นข้างบนน่ะมันมีปะ
วันนี้รู้ป่ะพี่ตรงตอนที่พี่ตรงมาโฟกำลังจะกดออกกลุ่มรัฐแหละ
เนี่ยมีมีมีเป็นประตู พี่ต่อเนี่ย
หืม
เหมือนเหมือนไม่มีอ่ะมีเหมือนไม่มี
ประตูประตู
ดูใช่
แล้วอ่ะตอนเนี้ย ถ้าเกิดไม่มีแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
เขาไม่เล่นกันเลยอ่ะ
ว่าว่า
เดี๋ยวเรามากดเอาคอมโพเนนต์นะ ตอนนี้พี่ขอยัดระเบิดนี้แป๊บนึง เข้ามาได้ไหมเข้ามาได้ไหมมีประตูแล้วอ่ะ
ผม
เข้ามาหน่อยเข้ามายัง เจเจ
รอ อ่ะ
เจรอซับพี่นะพี่ไม่รู้มันอยู่ข้างบนว่า
โอเค
แป๊บนึงนะ
ต้องตกปลา
กระป๋องกูอยู่ไหนวะระเบิดกระป๋อง
ใครแล้วพี่ว่า
ขึ้นเช็คให้พี่นะเจขึ้นเช็ค มีอะไร
ห้องเปล่า ห้องเปล่าบนปิดตาย
โอเค หมด
อ๋อมันปิดตายเพราะมันกลัว อ๋อข้างบนบึ้มง่ายแน่เลย บ้านมันอะใช่ไหม
อ่ะเช็ค
ผมเข้าไปดูได้ใช่ไหมผมเข้าไปเคลียร์ของได้ใช่ไหม
เช็ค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 มาเช็คเลย มาช่วยกันค้น
โอ้แร่เต็มเลยนี่อันนี้
เด็กไฮเยอะ
สแคปหกร้อยนี่
พี่ได้ทอมสันละซื้อมาละ
ได้ประตูเกตมาสอง
อืมไป
ขับบิวก่อนยังขับบิวก่อนหรือยัง
เฮ้ยพี่ได้แบตใหญ่ด้วย ว้าว
โอ้โหย